เที่ยว 30 วันหมอชิตไปหิมาลัยใช้เงินเท่าไหร่
อร่อยมาก เผ็ดมาก ยิ่งใหญ่มาก สวยมาก ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเห็นอะไรที่มันสุดยอดขนาดนี้
และคลิปนี้ค่ะ เราก็จะมาสรุปแผนเที่ยวทริคการเตรียมเอกสารที่พัก ราคาตามแต่ละเมืองให้ทุกคนได้เลือกเที่ยวตามกันได้
ราคามันจะพุ่งแบบจากอย่างนี้ไปอย่างนี้โรงแรมอันนี้ค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยถูกมาก นี่แหละจุดพีคของทริปนี้เลย การลดราคาให้ถูกลงอะไรเงี้ยมันไม่มีเลยทุกคน ซึ่งถามว่าทริปนี้เนี่ยมันคุ้มค่าไหมสำหรับเรานะ สวัสดีค่ะทุกคนโอเคก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะได้ติดตามกันเนาะในซีรีส์ไทยไปทิเบต ไม่ใช่สีจะบอกว่าจากหมอชิตสู่หิมาลัยใช่ไหมภาคพื้นดินโดยไม่ใช้เครื่องบินนะคะ ถามเข้ามาเยอะมากเลยนะว่าเบื้องหลังเนี่ยเดินทางยังไงวางแผนยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ ก็จะมาทำคลิปสรุปกันใครที่อยากจะลองเที่ยวตามดูคลิปนี้เผื่อเป็นไอเดียกันได้นะครับผมมาเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยหลายคนก็จะถามเราเข้ามาเยอะมากๆเนาะว่าทำไมถึงต้องเป็นเส้นทางนี้รูทนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงตอนแรกอะเราอยากจะไปแค่12ปันนาเขาบอกว่ามันมีเมืองเมืองหนึ่งที่คล้ายไทยมากๆมีชาวไต่ที่พูดภาษาคล้ายๆเราอยู่มีสงกรานต์ที่ประเทศจีนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอะเห็นเรื่องราวนี้เราอยากจะไปสักครั้งหนึ่งก็เลยทำให้เราอะ plan ที่จะไปจีนช่วงสงกรานต์อยู่แล้วบังเอิญว่ามันมีประกาศมาว่าจีนเนี่ยฟรีวีซ่าทุกอย่างแบบเหมาะเหม่งไปหมดเลยกับการที่แบบเลือกที่จะเดินทางจากลาวไปจีนไหมหรือว่าเราจะนั่งจากไทยไป 12 ปันนาดีแต่สุดท้ายเราก็มาต่อเติมความฝันอีกก้อนหนึ่งมันมีมานานมากๆแล้วแหละก็คืออีกเส้นทางหนึ่งนะคะก็คือรถไฟซิงไห่ทิเบตก็คือรถไฟไปหลังคาโลกเนาะเฮ้ยไหนๆก็จะไปจีนทั้งทีแล้วแล้วก็ฟรีวีซ่าเราด้วยเราก็เลยเอา2ก้อนเนี้ยมาต่อรวมกันจากไทยไป 12 ปันนาแล้วก็ไปซิงไห่ทิเบตเพราะฉะนั้นนะคะค่าใช้จ่ายเป็นยังไงเดี๋ยวเราอาจจะต้องเงียบไว้ก่อนว่าอาจจะต้องเป็นไป2ก้อนใหญ่ๆเพราะว่า2ก้อนใหญ่เนี่ยราคาค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะ ต่อกันอีกคำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัยละกันถามเข้ามาเยอะมากๆว่าเรา manage ดูแลจัดกระเป๋ายังไง ไปตั้งนานแล้วแบกคนเดียวด้วยอะไรอย่างนี้เนาะกระเป๋าที่เราใช้นะคะก็เป็น backpack work ที่สุดถ้ากระเป๋าลากเนี่ยมันค่อนข้างจะมีลงเนินขึ้นเขาขึ้นลงเรือใช่ไหมมันเหมาะสำหรับการแบกเป้มากๆเลยพูดถึงกระเป๋า backpack เนาะน้ำหนักกระเป๋าประมาณ60 ลิตรเสื้อผ้าประมาณ 4-5 ตัวอะไรเงี้ยรวมแบบ jumper ด้วยใส่วนๆไปตลอด1เดือนนะคะที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเสื้อกันหนาว down jacket 1ตัวแล้วก็มีเสื้อกันลมอีก1ตัวแล้วก็น่าจะมีเสื้อกัน UV เสื้อกันแดดอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จะมีหมวกไหมพรมมีหมวกร่มอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร หมวก bucket ก็จะมีหมวก bucket อีกอันนึง จะมีกระติกน้ำแล้วก็มีผ้าใบหนึ่งคู่นะคะ รวมไปถึงการจองโรงแรมด้วยแหละ มีจุดสำหรับแบบให้เราไปปั่นเครื่องอะไรเงี้ยในโฮสเทลอะไรเงี้ย แล้วก็จะดูตรงนั้น ก็คือไม่ต้องแบกของไปเยอะนั่นเอง แล้วก็ส่วนเรื่องของกล้องมันต้องแบ่งสำหรับอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะกินพื้นที่พอสมควรแบกไปด้วยนะคะ เราก็ใช้ GoPro นะคะในการถ่ายทำแล้วก็ RX 100 Mark 7 นะคะของ Sony เป็น Compact สำหรับเอาไว้ถ่าย Insert เอาไว้ถ่ายแบบว่า tele zoom 200 เมตรอะไรเงี้ยประมาณนั้น จริงๆเราเคยรีวิวอุปกรณ์การถ่ายทำเราไปแล้วในเปิดรายได้ช่อง Pigkaploy ใช่ไหมอันนั้นนะก็จะมีรวมอุปกรณ์ไปด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือโดรนนะคะโดรนมินิ4น้ำหนักไม่หนักมากละกันก็คือสามารถแบกคนเดียวได้ สงสัยมากว่าไปคนเดียวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะตัด insert สั้นๆในการถ่ายทำมาให้ดูสักช่วงหนึ่งแล้วกัน
โอเค
Okay.
Good. Thank you. Thank you. You can do it. ธงมนกับเกล็ดน้ำแข็ง
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนจริงๆมันก็มีเบื้องหลังหลายๆอย่างที่เราก็ถ่ายทำเองแทบจะทั้งหมดเลยนะก็ใช้ขาตั้งกล้องนะคะในการตั้งแล้วก็เดินไปเดินมาเพื่อการถ่ายทำที่ทุกคนจะได้ดูกันตลอดที่ผ่านมา 15 EP เนาะ อ๋อมีคนถามว่าการ์ดกี่ใบด้วยใช่ไหมเราจะเอาการ์ดไปทั้งหมด 12 ใบด้วยกันนะคะกะประมาณว่า 1 EP เกือบๆ 1 ใบมันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นแต่เราย่อยการ์ดเอาไว้เผื่อการ์ดมีปัญหาหรือการ์ดหายมันจะได้หายไปทีละก้อน <laughs> ไม่ได้หายทั้งหมดทริปนะต้องรักษาเยี่ยงชีวิตห้ามกระเป๋าหายเงินอะไรหายได้ยกเว้นการ์ดไม่จริงๆเงินก็หายไม่ได้หรอกห้ามหาย <laughs> ห้ามหายสักอย่างก็มีทางการ์ดเล็กการ์ดใหญ่สำหรับใส่โดรนใส่ GoPro แล้วก็ใส่ compact นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวใช่ไหมว่าเฮ้ยเราเตรียมตัวยังไงเราหาข้อมูลยังไงจริงๆก็ดูจากรีวิวอะไรแต่ละเมืองมาประกอบกันนะคะคือมันจะเป็นก้อนแต่ละก้อนที่ไม่ได้มีใครทำทริปทั้งทริปใหญ่รวมเอาไว้เราเอาที่เที่ยวแต่ละที่เนี่ยมาปฏิปต่อกันแล้วก็ในเรื่องของการนั่งรถไฟด้วยช่วงที่ไปเนี่ยจีนเขาฟรีวีซ่าพอดีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องเอกสารการเตรียมตัวเรื่องวีซ่าเข้าประเทศจีนเนี่ยตัดไปได้เลยสิ่งที่ต้องเตรียมตัวอย่างแรกเลยนะคือเราต้องเข้าทิเบตโซนที่เราเข้าเนี่ยมันคือกรุงลาซาต้องใช้ใบ permit ที่เราจะต้องทำเรื่องขอประมาณนึงเพราะว่าจะได้ยืนยันว่าเราได้ไปจริงๆนะเราแบบว่าได้ permit แล้วอะไรแบบนี้เนาะก็รองลงมานะคะก็จะเป็นในส่วนของจีนจะบอกว่าจีนเนี่ยฟรีวีซ่าแล้วแต่ว่าในเรื่องของการนั่งรถไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะจองยากพอสมควรถ้าใครได้ดูในตลอด 15 EP ที่ผ่านมาเราก็จะบ่นตลอดว่า รถไฟจีนเนี่ยจองค่อนข้างที่จะยาก จะให้จองล่วงหน้าก่อนแค่ 15 วันเท่านั้น ช่องทางการจองรถไฟเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็จะทิ้งเอาไว้ให้ที่ description ตรงนี้ละกัน แล้วพอหลังจากที่เราจองรถไฟเสร็จแล้วก็ค่อยๆไล่กลับมาที่สปป.ลาว ค่อนข้างที่จะจองง่ายขึ้นมาเพราะว่ามันใกล้ประเทศไทยใช่ไหมแต่มันก็จะมียากในโซนของหลวงพระบางไป 12 ปันนาอยู่ดีเนาะเพราะมันก็จะต้องแบบรอ 15 วันคือมันใช้กฎเกณฑ์เดียวกับประเทศจีน ในเรื่องของการนั่ง slow boat เนี่ยไม่สามารถจองล่วงหน้าได้ไปหน้างานนะคะ walk in ซื้อตั๋วตรงทางสปป.ลาวเท่านั้นเลยประมาณนั้น ถัดมานะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายกันบ้างนะคะ รู้ไว้ก่อนว่าทริปนี้ไม่ได้ on budget นะ แต่อย่างที่บอกว่าอยากให้ทุกคนอะมองเป็น 2 ก้อน ก้อนของฝั่งกรุงลาซาที่เราจะไปจากกรุงลาซาไปเอเวอเรสต์ไปไกรลาสเนี่ยอยากให้มองเป็นก้อนก้อนหนึ่ง จากไทยไปหลวงพระบาง ไปสองปันนาคุนหมิงฉงชิ่งซีหนิงเนี่ยก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะ on budget ได้ เรามาที่ก้อนแรกกันก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้มัน on budget แหละก็คืออยากให้ทุกคนเดินทางตามได้เนาะเราก็เลยเริ่มจากการนั่งจากหมอชิตไปที่เชียงของ ถ้าใครอยากที่จะยิงยาวไปหลวงพระบางเนี่ยหลายคนก็จะเลือกเส้นทางรถไฟจากกรุงเทพไปหนองคายหนองคายเข้าเวียงจันทน์เวียงจันทน์ไปหลวงพระบาง แต่ว่าที่เราเลือกไปทางเชียงของเนี่ยหรือเชียงรายเนี่ยเพราะว่าเราเคยนั่งรถไฟไปหลวงพระบางมาแล้ว ไม่อยากไปเส้นทางซ้ำก็เลยหาเส้นทางใหม่ที่เราเคยได้ยินมานานมากๆแล้วก็คือการนั่งเรือไปสปป.ลาว ก็เลยบังคับให้เราเนี่ยจะต้องนั่งจากหมอชิตไปที่เชียงรายนะคะ ก็คืออำเภอเชียงของแล้วเราก็รู้สึกว่าไหนๆเราก็ผ่านเชียงของแล้วก็อยากจะเที่ยวที่ตรงนี้ก็เลยไปเที่ยวเชียงของวันหนึ่งไปเจอโรงเรียนของคุณครูนะคะ คุณครูตีแล้วเขาก็พาเราไปศึกษาเรื่องแม่น้ำโขงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เป็นหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่าแนะนำมากๆ มันดีอ่ะคือเมืองติดแม่น้ำโขงตื่นมาเห็นแม่น้ำโขงอะไรแบบนี้เนาะ เอาเป็นว่าพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูค่าใช้จ่ายกันนะคะ จากหมอชิตไปเชียงของมีรถบัสนะคะ ก็คือบขสนั่งยิงยาวเลยจากกรุงเทพไปเชียงของนะ ชั้นปรับอากาศชั้นที่ 1 นะคะ ราคา 842 บาท นั่งข้ามคืนเลยก็ประหยัดไปอีก1คืน พอถึงปุ๊บนั่งรถ3ล้อนะคะ 40 บาทเข้าที่พัก และส่วนจักรยานยืมที่พักเนี่ยจริง ๆ ตอนที่เราไปเนี่ยเราได้ฟรีนะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าทุกคนไปตามเนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงก็ต้องลองเช็คกันดูอีกทีนึงนะคะ ค่าอาหารค่ากาแฟเนี่ยเฉลี่ยต่อวันนะคะ ที่เราใช้เนี่ยประมาณ 300ถึง500 บาทนะ ถ้าไม่รวมกินไอติมไผ่ทองก็น่าจะ 500 แต่ส่วนค่าที่พักติดริมแม่น้ำโขงมีอาหารเช้าให้ 700 บาทนะคะทุกคนก็รวมๆแล้วนะคะ ในการเที่ยวที่เชียงของเนี่ยก็อยู่ที่ 1,882 บาทค่ะพอหลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องเดินทางในเช้าวันถัดมา อย่างแรกเลยค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็คือการนั่งรถจากโรงแรมไปที่ชายแดนใช่ไหมตม.โ 150 บาทนะคะ ก็คือเหมาไปถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวใช่ไหมซื้อตั๋ว 25 บาทนะคะ เป็นรถบัสก็คือจากฝั่งไทยก็ข้ามสะพานไปฝั่งลาว ต่อมานะคะเราเนี่ยก็ต้องเหมารถไปที่ท่าเรือนะ ก็คือราคา 400 บาทค่ะ อันนี้คือราคาเหมานะทุกคน ถ้าใครจะใช้ทริคเหมือนเราก็คือหาเพื่อนระหว่างทางนะคะ เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะ ซึ่งเราเนี่ยก็ไปเจอคุณพ่อคนญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วเราก็เสียไป 200 บาทนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ค่าเรือ slow boat นะจากไทยไปหลวงพระบางนะคะ ทั้ง 2 วัน 1 คืนเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 800 บาทนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องแวะพักใช่ไหมที่ปากแบงเนาะ ซึ่งค่าพักที่ปากแบงนะคะ ก็อยู่ที่ 400 บาท มีแอร์ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสมากไปหน้าหนาวไม่มีแอร์ก็จะถูกลงกว่านี้อีกนะจ๊ะ ค่าอาหารบนเรือนะคะที่ทั้งเราแวะด้วยที่ปากแบงนะก็จะอยู่ที่ 300 ถึง 500 บาทนะคะ ส่วนที่พักที่หลวงพระบาง 3 คืนเลยนะที่เราไปอยู่มานะคะ ติดถนนคนเดิน ติดแบบที่ตักบาตรข้าวเหนียวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ตกคืนละ 880 บาทค่ะ 3 คืนก็จะเป็น 2,666 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ 2,755 บาทค่ะส่วนการเดินทางที่หลวงพระบางนะคะ ที่เราไปต้มเหล้าไปตลาดกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเนี้ยมันอยู่ที่แล้วแต่บุคคลเลยนะคะ ว่าใครจะเดินทางไปเที่ยวไหน หรือว่าจะเช่ามอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวน้ำตกที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ต้องอยู่ที่ทุกคนวางแผนกันเลยเนาะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราเที่ยวที่หลวงพระบางเสร็จแล้ว 3 คืนใช่ไหมเราก็ต้องไปกันต่อค่ะ ก็คือจากหลวงพระบางไป สิบสองปันนา ซึ่งอันนี้นะคะการเดินทางก็คือเราจะต้องเหมารถอีกแล้วนะคะ จากที่พักไปยังสถานีรถไฟนะคะ ก็ประมาณ 285 บาทนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะ ดอกจันเลยว่ารถไฟจากหลวงพระบางไป 12 ปันนาเนี่ย ตอนที่เราไปเนี่ยมันยังไม่สามารถจองเองได้นะคะ เราก็ใช้เอเจนซี่อยู่ที่ราคา 1,790 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอเจนซี่ที่จองตั๋วรถไฟเอาไว้ให้ที่ใต้ล่าง description เหมือนกัน ค่าใช้จ่ายบนรถไฟนี่ก็แล้วแต่ ซึ่งเรากินกาแฟนะคะ บนรถไฟก็อยู่ที่ 140 บาทนะจ๊ะ แนะนำว่าซื้อกาแฟกระป๋องหรือว่าอะไรก่อนขึ้นรถไฟนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ถ้าใครเป็นสาย on budget นะคะ ส่วนค่าข้าวไม่ได้กินนะคะ เพราะว่ากินไม่ทันที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ว่าไม่มีเวลากินสั่งไม่ทันจริง ๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทุกคนกินข้าวเช้ากันมาก่อนเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ บนรถไฟเนี่ยถ้าจากฝั่งสปปลาวนะคะ ไม่สามารถใช้เงินหยวนได้เนาะถึงแม้เราจะนั่งจากสปปลาวไปจีนบนรถไฟเดียวกันมันจะใช้หยวนได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ฝั่งสปปลาวเนี่ยต้องใช้กีบเท่านั้นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเตรียมเงินกีบเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนหลังจากนั้นนะคะ พอเราเดินทางนะคะ จากหลวงพระบางไปบ่อเต้นเนาะก็ทำการเข้าประเทศเช็คอินผ่านตมเราก็จะเดินทางจากบ่อเต้นนะคะ เข้าซิงหวงปันนา <laughs> 12 ปันนานะคะพอถึงเสร็จปุ๊บเราก็ต้องหาแท็กซี่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่เรา research หาข้อมูลมันอะมันจะมีรถบัสเข้าตัวเมืองได้ แต่ว่าช่วงที่เราไปเนี่ยหาไม่เจอหรือไม่เห็นเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ติดรถไปกับคุณพี่เอกใช่ไหมแล้วก็คุณพ่อวัย82 ใช่ไหมเราก็เลยหารค่าแท็กซี่ ซึ่งค่าแท็กซี่เนี่ยจะอยู่ประมาณ 20 หยวนนะคะ ก็คือ 100 บาท จะบอกว่านั่งค่อนข้างนานนะ ก็คือ 20 นาทีเลยแหละ จะบอกว่าแท็กซี่ที่ประเทศจีนนะคะ ใน 12 ปันนาเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะถูกคล้ายๆไทยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจากหลวงพระบางเดินทางไป 12 ปันนานะคะ ราคาอยู่ที่ 2,315 บาทค่ะ พอเราเดินทางเข้า 12 ปันนาใช่ไหมก็จะถึงช่วงไฮไลท์ที่เราบอกตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือช่วงสงกรานต์ใช่ไหมที่มันก็จะเป็นเหมือนเทศกาลใหญ่ เพราะฉะนั้น ราคามันก็เลยขึ้นค่ะทุกคน ที่พักอะไรใด ๆ ราคาทุกอย่างมันเด้งขึ้นไปหมดเลยนะคะ 3 เท่าจากปกตินะ ซึ่งช่วงที่เราไปเนี่ย เรานอนอยู่ที่คืนละ 1,819 บาทนะคะพูดแล้วก็เศร้า แต่พอเราต้องอยู่ 3 คืนนะคะ เราก็เลยโดนไป 5,458 บาทนะ ซึ่งถ้ามันอยู่ใกล้ๆโซนท่องเที่ยวมากๆเนี่ย ราคาก็คือ 3,000 up up หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่จะหาได้ในช่วงนั้นแล้ว ดอกจันอีกอันหนึ่งตัวใหญ่ๆเอาไว้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจจะไปเที่ยวสงกรานต์ที่ 12 ปันนา แนะนำว่าให้จองที่พักล่วงหน้าไปเลย ค่ากินค่าอะไรอย่างเงี้ยในระยะเวลา 3 วันนะ เราก็ใช้ไปประมาณ 1,500 บาทประมาณนั้นค่ะ โอเค ส่วนค่าเดินทางนะคะ เราใช้ดีดีค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่ใช้เนี่ยมันเดินค่อนข้างไกลแบบไกลมากอะไรเงี้ย เราก็เลยใช้ดีดีค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งค่าดีดีเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 400ถึง1,000 บาท ส่วนค่าเข้า museum ไตลือนะคะ ที่เราไปมาไปเจอคุณยายใช่ไหมแล้วก็ไปดูวัดสวยๆอะไรเงี้ย ค่าเข้าก็อยู่ที่ 85 หยวนก็คือ 422.85 บาทนะคะ ค่าแต่งตัวพศจีนไปด้วยนะคะ 4,500 บาท ต่อมานะคะ ก็จะเป็นค่า night market ที่เราไปเที่ยวอะไรเงี้ยอ่ะก็บวกไป 500 ก็จะอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ ก็ถ้ารวมทุกอย่างใน 12 ปันนาก็จะ 13,381 บาท ใน 3 วันนั้นนะก็โดนไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของการเดินทางแต่ละคน ถ้าตัดไม่แต่งตัวพศจีนไปก็หักไปเลย 4,500 บาท แล้วก็หารอีก 3 ค่าที่พักในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นในแผนการเดินทางในช่วงเวลาของแต่ละคนที่ไปนะคะ ก็จะถึงช่วงที่เราจะเดินทางจาก 12 ปันนาไปคุนหมิงแล้วค่ะ ก็คือเรานะคะนั่งรถไฟไปคุนหมิงนะอยู่ที่ 1,393.63 นะคะ ที่พักที่คุนหมิง 3 คืนนะคะ ก็ตกคืนละ 827.23 บาทนะคะ ส่วนค่ากินที่คุนหมิงเนี่ยมันเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะ enjoy กับการกินมากนะคะ เราก็ใช้ไปประมาณ 1,000 บาทเนาะ แล้วก็ค่าเช่าจักรยานนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 13 บาท รวมๆแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายที่คุนหมิงเนี่ยก็อยู่ที่ 4,722 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเดินทางจากคุนหมิงไปฉงชิ่งนะคะ รถไฟที่เรานั่งนะคะก็จะอยู่ที่ราคา 3,654 บาทนะคะ ที่พักนะคะ 2 คืนนะคะตก 1,484 บาทนะคะ ก็ตกคืนละประมาณ 700-800 บาทเนาะ ส่วนการเดินทางในตัวเมืองฉงชิ่งนะคะ เริ่มต้นอยู่ประมาณแบบ 2 หยวนนะคะ ถ้านั่งรถไฟฟ้าก็ประมาณ 10-15 บาท ราคาถูกมากๆเลยที่ฉงชิ่งคือแบบประทับใจมาก แล้วก็ค่าแท็กซี่นะคะ ก็เริ่มต้นอยู่ประมาณ 100-500 บาทนะคะ อันนี้คือรวมๆนะไม่ใช่แบบนั่งทีเดียว 500 นะคะก็คือกระปิกระปอยที่ 60 บาท 80 บาท ถ้าบวกๆกันก็ประมาณ 100-500 บาทนะคะ ส่วนค่าอาหารเนี่ยก็อยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 บาท แต่ว่าถ้าใครจะกินหม่าล่าลองบวกราคาดูนะคะหม่าล่าก็ราคาค่อนข้างสูงพอสมควร รวมๆแล้วนะคะที่ฉงชิ่งเราก็ใช้ไป 6,639 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะถึงฉงชิ่งนั่งไปซีหนิงรถไฟนะคะอยู่ที่ 2,449 บาทค่ะ ซึ่งที่พักของเราเนี่ยอยู่ที่ 2 คืนนะคะในราคา 1,719 บาทนะคะ โรงแรมที่เราพักเนี่ยค่อนข้างดีเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นโรงแรมให้ตรงนี้ละกัน โรงแรมอันนี้ค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยถูกมาก ถ้าเทียบกับคุณภาพที่ได้นะ คือละประมาณแบบ 800 บาทเท่านั้นเองเนาะ ส่วนค่าเข้า museum นะคะก็อยู่ที่ 300 บาท แล้วก็ค่าหลงทางนะคะ ค่านั่งรถนะ 500 บาทนะคะ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 4,968 บาทนะคะ จากฉงชิ่งไปซีหนิงนั่นเอง แต่ว่าถ้าใครนะคะอยากที่จะ on budget มากขึ้นเนาะจริงๆรถไฟจีนเนี่ยมีหลายชั้นให้เลือกนะคะ ช่วงที่เราไปเนี่ยเราก็จองทั้ง 1 ทั้ง 2 เลยเพราะเราอยากรู้ว่ามันจะต่างยังไงมันจะดีไหมเพื่อที่จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ จากประสบการณ์แล้วนั้น ราคามันก็ต่างกันประมาณหนึ่ง 30% 20% ในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่านั่ง 2 ก็ไม่ได้แย่ คือมันค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วรถไฟจีนอะแต่ว่า1เนี่ยมันก็จะเป็นแค่นั่ง 3 คนติดกันเหลือเป็นนั่ง 2 คนติดกันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างอะไรขนาดนั้นซึ่งถ้าใครอยากจะ on budget ก็ 2 ยาวๆเลยก็ได้นะคะ ทั้งหมดนะคะจากไทยไปซีหนิงนะนี่คือ 1 ก้อนค่าใช้จ่ายที่เราใช้ไปนะคะ ให้ทุกคนลองไปบวกลบกันดูนะคะ ว่าใครอยากจะเที่ยวเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ลองบวกดูส่วนค่าตั๋วเครื่องบินกลับก็จะประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทอะไรอย่างงี้นะถ้าอยู่ในฝั่งของฉงชิ่งคุนหมิงอะไรประมาณนั้นนะ ถัดมา อันนี้แหละนี่แหละนี่แหละจุดพีคของทริปนี้เลย ราคามันจะพุ่งแบบจากอย่างนี้ไปอย่างนี้ ที่ทิเบตค่ะทุกคน อย่างที่บอกว่าทิเบตเนี่ยหนึ่งก็คือมันไม่สามารถเดินทางด้วยตัวคนเดียวได้ มันเป็นข้อกำหนดเลยว่าจะต้องใช้ไกด์มีเอเจนซี่มีทัวร์เท่านั้น ถึงจะขอ permit เข้าเดินทางในโซนของกรุงลาซาเอเวอเรสต์เบสแคมป์และไกรลาสได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่เราเช็คทัวร์มาทั้งหมดนะคะ ราคาก็จะพอๆกัน เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ กับค่ารถไฟ อันนี้ไม่ได้น่าตกใจมาก อันนี้คือนั่งรถไฟ 22 ชั่วโมง แถมการนอน แถมชีวิตบนรถไฟประสบการณ์ค่ะวิวจากแบบโอ้โห ภาคพื้นดินขึ้นไปสูงถึง 5,000 นู่นนี่นั่น อยู่ที่ 885.94 บาทค่ะ รู้สึกว่าราคาเนี้ยค่อนข้างคุ้มมากๆสำหรับเรา อันนี้คือราคาที่เราจองชั้น 1 ไปนะ พอถึงกรุงลาซาแล้วเนี่ย ตั้งแต่รถไฟนะคะ เราก็จะใช้ทัวร์อยู่แล้วเนาะ ก็คือเอเจนซี่ที่เราจองมา ถ้าใครที่จอยกรุ๊ปแบบประมาณ 7-8 คน ไม่แน่ใจว่ามันมีถึง 12 คนไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าเท่าที่ดูแพ็กเกจในหลายๆเอเจนซี่นะคะ ก็จะเป็นราคาใกล้เคียงกัน ถ้า 3 วันก็จะเที่ยวแค่ในกรุงลาซาใช่ไหม แต่ว่าถ้าใครจะไป Everest Base Camp เนี่ย จะอยู่ที่ 7-8 วันนะคะ ก็คือราคาจอยนะคะ เฉลี่ยเริ่มต้น 8 คนนะ อยู่ที่ 8 วันจากลาซาไป Everest Base Camp นะคะ อยู่ที่ 949 USD นะคะ หรือถ้าแปลเป็นเงินไทยก็คือ 34,085.23 บาทนะคะ อันนี้ก็คือราคาไป Everest Base Camp แต่มันก็จะมีอีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะ ก็คือ 15 วันจากกรุงลาซาไปเขาไกรลาสผ่าน Everest Base Camp ก็คือเป็น route ที่เราไปมาเลยนะคะ ราคาอย่าเพิ่งตกใจนะ ก็คือราคาอยู่ประมาณ 2,069 USD นะคะ ก็คือ 74,312.27 บาทนะคะ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเนาะ เป็นแค่ option เดียวที่เราสามารถใช้บริการได้จริงๆนะคะ ส่วนการลดราคาให้ถูกลงอะไรเงี้ย เท่าที่เราสอบถามมาแล้ว แล้วก็ถามทางเอเจนซี่มาแล้ว มันก็ไม่มีเนาะมันไม่มีเลยทุกคน คือเราพยายามหา option อื่นแล้วอะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นแพ็กเกจสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติจริงๆ ที่มันมีแค่นี้ให้เลือกนะคะ ก็คือราคานี้เลย fix ที่พักอยู่แล้วด้วย fix การเดินทางอยู่แล้วด้วย ก็มีแค่2 option นี้เลยค่ะ ซึ่งราคาทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 7 วันไป Everest Base Camp หรือว่า15 วันไปเขาไกรลาสนะ ราคาทั้งหมดเนี่ยก็คือราคาที่รวมค่าไกด์ค่าเดินทาง ค่าอาหารบางมื้อดอกจัน <laughs> เพราะว่าต้องเช็คดีๆ เพราะบางทีเขาไม่ได้จะเลี้ยงทุกมื้อขนาดนั้นนะคะเอเจนซี่เท่าที่เราเช็คมานะ ก็ต้องลองดูกัน แล้วก็ค่าที่พักนะคะ ทุกอย่างก็คือจะรวมเป็นก้อนทั้งก้อนนี้เป็นแพ็กเกจนี้ไว้อยู่แล้วเนาะ พอหลังจากที่เราเที่ยวเสร็จแล้วนะคะ ค่าตั๋วบินกลับที่เราจองเนี่ยจากกรุงลาซาไปทรานสิตต่อเครื่องที่คุนหมิงกับประเทศไทยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งราคาตั๋วเครื่องบินก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะได้ราคาไหนนะคะ โอเค นี่ก็เป็นสรุปค่าใช้จ่ายยาวๆทั้งหมดตลอด 1 เดือนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งถ้าใครที่มีแผนอะไรแนะนำหรือว่าตรงไหนสามารถ save cost ได้หรือว่าตรงไหนที่เอ้ยมันมีตรงนี้อยู่นะ แต่ว่าเราไม่ทราบอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะเผื่อแชร์เป็นไอเดียสำหรับใครที่สนใจเดินทางไปจีนแล้วก็ไปทิเบตอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งถามว่าทริปนี้เนี่ยมันคุ้มค่าไหมสำหรับราคาที่จ่ายไปสำหรับเรานะ เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆ จริงๆเราว่าจุดที่คุ้มค่ามากๆเลยคือการไปเขาไกรลาสเรารู้สึกว่ามันคุ้มมากๆจริงๆ ถ้าใครที่มีงบอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้ลองไปสักครั้งในชีวิต แต่ว่าความคุ้มค่าของแต่ละคนก็มันวัดไม่ได้มันอยู่ที่แล้วแต่บุคคลมองเนาะแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันก็เป็นเส้นทางที่น่าลงทุนสักครั้ง หรือว่าถ้าใครแบบว่า มีความฝันก็อยากให้ลองดู จริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องมายึดตามเมืองที่เราวางไว้ก็ได้นะคะ ทุกคนก็สามารถปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นตามแผนการ แล้วก็ระยะเวลาที่ตัวเองมีได้เช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลรวบรวมนะคะ ที่เราเอามาฝากกันจากทริปหมอชิตสู่หิมาลัยโดยไม่ใช้เครื่องบินนะคะ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนะคะ แผนทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทิ้งเอาไว้ให้ที่ description ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถไล่ดูรายละเอียดกันได้ แล้วก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ไปเที่ยวตามกันได้ ก็หวังว่าทริปนี้จะเป็นไอเดียให้ใครหลาย ๆ คนนะว่ามันเดินทางยังไง <laughs> ไกลเหลือเกินแต่ว่าจริงๆมันทำได้ค่ะ โอเคทริปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไม่มากก็น้อย ก็ไปเจอกันใหม่กับทริปใหญ่ครั้งหน้า น่าจะไปปีหน้าเลย แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมตลอด 15 EP นะคะ บาย